ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม หนึ่ง รถถังในตำนานจากยุคสงครามเย็นกำลังกลับมาอีกครั้งในปี สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่ในรูปแบบการผลิตจำนวนมาก หรือการใช้งานแนวหน้าแต่มาในบทบาทจำกัดบางทีอาจเพื่อการประเมินผลบางทีเพื่อการทดสอบ หรืออาจจะเป็นแค่เครื่องล่อในสนามรบยุคใหม่ นี่คือเรื่องราวของ ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม หนึ่ง นักรบเก่าที่ยังคงมีบทบาทในยุคที่สงครามขับเคลื่อนด้วยโดรนและเทคโนโลยีล้ำสมัย ย้อนกลับไปในยุคปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ เอส ที ห้าสิบห้า ถูกพัฒนามาจาก ที ห้าสิบสี่ และกลายเป็นรถถังที่ถูกผลิตมากที่สุดในประวัติศาสตร์ มีกว่า หนึ่งแสน คันถูกสร้างขึ้นในโซเวียตและพันธมิตร ใช้งานในสนามรบทั่วโลกตั้งแต่เวียดนามแอฟริกาจนถึงตะวันออกกลาง แต่เมื่อเข้าสู่ยุค หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เอส ที ห้าสิบห้า เริ่มล้าสมัยจึงเกิดการอัปเกรดกลายเป็นรุ่น ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม และรุ่น เอ เอ็ม หนึ่ง ก็คือรุ่นที่ทันสมัยที่สุด ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม หนึ่ง ได้รับการเสริมเกราะแบบคอมโพสิต บราวน์ ทั้งที่ตัวถังและป้อมปืนเพิ่มกล้องเลเซอร์วัดระยะระบบคอมพิวเตอร์ยิงและกล้องมองกลางคืนปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิเมตร แบบ ดี สิบ ที สอง เอส ที่ผ่านการปรับปรุงพร้อมปลอกลดความร้อนและยิงกระสุนได้หลายประเภทไม่ว่าจะเป็นเจาะเกราะฮีทหรือ ฮี เอฟ อาร์ เอ จี เครื่องยนต์ก็ถูกอัปเกรดเป็น วี ห้าสิบห้า ยู ดีเซล หกร้อยยี่สิบ แรงม้าเพิ่มพลังการเคลื่อนที่ในสนามรบ แต่ถึงอย่างนั้นมันก็ยังเป็นรถถังจากยุคสงครามเย็น แล้วทำไมในปี สองพันยี่สิบหก เรายังพูดถึง ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม หนึ่ง กันอยู่ มีรายงานปรากฏขึ้น จากภาพดาวเทียมเอกสารทางทหารที่หลุดออกมาหรือแม้แต่ภาพจริงในสนามรบรัสเซียอาจได้นำ ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม หนึ่ง กลับมาใช้จำนวนจำกัดอีกครั้งไม่ใช่เพื่อสู้รบกับ เอ็น เอ ที โอ แต่เพื่อทดสอบความสามารถกับภัยคุกคามสมัยใหม่ หรือแม้แต่ใช้ในภารกิจพิเศษ อย่าลืมว่ารัสเซียยังมีรถถังเก่าเก็บไว้เป็นหมื่นคัน หลายคันเป็น ที ห้าสิบห้า หรือ ที หกสิบสอง ที่สามารถดึงกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างรวดเร็วในภารกิจแนวหลัง หรือสงครามความรุนแรงต่ำที่ไม่จำเป็นต้องใช้ ที เก้าสิบ แต่ทำไมต้อง ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม หนึ่ง เพราะมันคือรุ่นสูงสุดของตระกูล ที ห้าสิบห้า ด้วยระบบควบคุมการยิงที่ทันสมัยขึ้น เกราะป้องกันที่ดีกว่าและระบบป้องกันนิวเคลียร์ชีวภาพเคมีทำให้ยังคงมีศักยภาพในบางบริบท ยังมีข่าวลือว่าบางคันถูกติดตั้งเกราะ ERA แบบ เค โอ เอ็น ที เอ เค ที หนึ่ง หรือแม้แต่ริลิกซึ่งถ้าเป็นจริงจะช่วยป้องกันขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้อย่างน่าประหลาดใจ มีทฤษฎีอีกว่ารถถังเหล่านี้อาจถูกใช้เป็นกับดักหรือเหยื่อล่อในสนามรบ ในสงครามยุคโดรนการลวงศัตรูให้ยิงขีปนาวุธราคาแพงใส่เป้าหมายราคาถูก เป็นวิธีที่ได้ผล ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม หนึ่ง ที่ถูกตั้งไว้เฉยๆ หรือควบคุมจากระยะไกลอาจทำให้ข้าศึกเข้าใจผิดและเสียกระสุนแพงๆไปเปล่าๆ จากภาพที่เห็นในปี สองพันยี่สิบหก ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม หนึ่ง ยังคงรูปร่างเดิมแต่บางคันมีการปรับปรุงเช่นระบบสื่อสารใหม่ป้อมปืนควบคุมระยะไกลหรือแม้แต่ตาข่ายพรางอินฟราเรด ภายในอาจเปลี่ยนระบบควบคุมจากอนาล็อกเป็นดิจิทัล มี จี พี เอส และเชื่อมต่อกับโดรนหรือระบบบัญชาการเครือข่าย บางประเทศพันธมิตรของรัสเซียอาจใช้ ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม หนึ่ง เป็นเครื่องมือฝึกสอนนักขับรถถัง เพราะมีความง่ายประหยัดและเพียงพอในการเรียนรู้เบื้องต้น อีกแนวคิดหนึ่งคือการดัดแปลง ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม หนึ่ง ให้กลายเป็นยานพาหนะประเภทอื่น เช่นฐานยิงอาวุธปืนใหญ่เคลื่อนที่รถเก็บกู้ หรือแม้แต่ยานติดอุปกรณ์รบอิเล็กทรอนิกส์ บางทฤษฎีถึงขั้นบอกว่ามีการทดลองเปลี่ยนมันเป็นแท่นปล่อยโดรน หรือรถสงครามอิเล็กทรอนิกส์ อี ดับเบิลยู เพื่อรอวงการตรวจจับ แต่ต้องย้ำว่า ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม หนึ่ง ไม่ได้กลับมาเพื่อสู้กับรถถัง เอ็น เอ ที โอ มันล้าสมัยแล้วเกราะไม่พอปืนไม่แรงพอและระบบภายในก็ไม่ปลอดภัยพอสำหรับสนามรบแนวหน้า แต่ในสงครามยุคใหม่ไม่ใช่แค่ใครมีรถถังดีที่สุดแต่ใครที่ประยุกต์ใช้ได้ดีที่สุด ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม หนึ่ง ยังมีบทบาทในฐานะแพลตฟอร์มต้นทุนต่ำที่สามารถดัดแปลง ใช้ลวงหรือฝึกได้อย่างคุ้มค่า มันไม่ใช่เพื่อครองสนามรบแต่มันยังมีคุณค่าในสมรภูมิที่หลากหลาย ที ห้าสิบห้า เอ เอ็ม หนึ่ง นักรบรุ่นเก่าที่กลับมาอีกครั้งในโลกแห่งสงครามอนาคต นี่คือ Battle Beasts Thailand อย่าลืมกดติดตามเพื่อชมการเจาะลึกรถถัง อาวุธและเทคโนโลยีที่เปลี่ยนเกมสงครามโลกในยุคใหม่ แล้วพบกันใหม่อย่าลืมปิดฝาทางขึ้นหันป้อมปืนให้พร้อมและระวังสนามรบให้ดี ขีดขีดขีด ต้องการให้ผมช่วยเขียนคำอธิบายวิดีโอ ชื่อวิดีโอ และแท็กในภาษาไทยด้วยไหมครับ